โอ้ my god โอ้ my god แย่แล้ว มีโจรหนีออกมาฉันจะทำไงดีเนี่ย ฉันต้องขอให้คนช่วยล่ะ อ๋อ เรายังมีทีคุงนี่นะ เราไปขอให้ทีคุงช่วยเหลือดีกว่า นี่ทีคุง ว่าไงครับคุณตำรวจมีอะไรช่วยบอกได้เลยนะครับผม เออคือว่าตอนนี้มันมีโจรออกมานะ พอจะช่วยพี่ได้หรือเปล่าเหรอน้องเอ้ย ได้สิครับพี่ แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะ เออ ก็ไม่ยากนะในการสู้กับโจรน่ะ คือมันก็อยู่บนหอคอยตรงนั้นนะ เพียงแค่น้องเอา lucky block ในกล่องเนี่ยไปเปิดสู้กับโจร แล้วน้องสู้ชนะมาพี่ก็จะให้เพชร diamond หมดนี่เลยนะ โอเคไหมล่ะ หันหน้าสิ <laughs> โอเคไหมล่ะ ว้าว จริงเหรอครับเนี่ย โอเคได้เลยงั้นเราสู้กับโจรกันเลยดีกว่า อือหือ เปิดเนื้อเรื่องมานี่ให้ไปสู้กับโจรเลยนะครับผมนะ โจรก็อยู่ข้างบนตรงนั้น โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับผม ตอนนี้ในเกม Minecraft กันนะครับนะ ก็วันนี้เรามาเปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะครับผมนะ โอเค วันนี้เราก็มาเปิด Lucky Block Pink นะครับผมนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ Lucky Block Pink เวอร์ชันเก่านะ นี่เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เขาเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับผมนะ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ภารกิจของเราคือไปสู้กับโจรนะผมนะ พอชนะได้คุณตำรวจก็จะให้เพชรเราหมดนี่นะผมนะซึ่งแม่งน่าตื่นเต้นมากนะครับ อ้าว แล้วทำไมตัวเรามันอยู่ตรงนี้ล่ะ อื้อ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 เอาทีคุงกูตายแล้วจะไปสู้กับโจรไงเนี่ย <laughs> โอเคครับ ไปเปิด lucky block เลยดีกว่านะครับผม โอเคชึบชึบกินอาหารก่อนนะผมหิว มาครับ มาดูกล่องแรกเลยดีกว่านะครับชึบโอ้โห ไข่ไก่เฮ้ย emerald emerald ครับผม สรุปมันเรียกว่า emerald หรือแร่มรกตกันแน่วะเนี่ย งงอยู่เหมือนกัน เราจะเอาแร่ emerald ไปบวก lucky block กันนะครับ เพราะว่ากลัวแพ้โจรไง คือรางวัลนี้ก็แบบคุ้มแล้วเพชรหมดนั่นน่ะรวยเลยครับผม <laughs> รวยมากเลยในเกมนะ มา มาดูกล่องหมวกกันดีกว่า โอ้ ได้นกมาครับ นกแก้ว นกแก้วมันแค่บินแค่นี้ แล้วก็ โอ้โห มันตีเราด้วยเว้ย เพิ่งรู้ว่านกแก้วมันตีได้ด้วยอ่ะ เออ นกแก้ว นกแก้วจ๋า นกแก้ว โอ้โห คนบ้าอะไรสู้กับนกแก้ว โอเค เรียบร้อย อุ้ย เอ้ย drop หมวกด้วยว่ะ โอ้โห ดีนะนี่ฆ่านกแก้ว คือถ้าไม่ฆ่านกแก้วนี่ก็คือไม่รู้ว่ามัน drop หมวกเลยนะครับเนี่ย โอ้อย่างนี้นี่เอง ผมรู้สึกว่า detail ลักกี้บล็อก มันรู้สึกว่ามันเข้มขึ้นนะ หรือผมคิดเอง น่าจะคิดเอง <laughs> โอ้โห โอ้โห เห็ด เอาเห็ดไปป่าโจรเลยครับผม โอเค เสี่ยงโชค ชึบ โอ้โห เรือ พายมันบกได้ด้วยเนี่ย แต่แม่งช้าไปนิดนึง <laughs> เปรียบเทียบเสมือนเรือเป็นขี้เลยครับ โอ้โห โอ้ my god อือหือ ฟ้าผ่าแถมแม่ของเสียงเกมแล้วได้ผมลืมลดเสียงเกมเลย ช่วงนี้รำคาญเสียงเกมเลยครับแม่งดังมาก <laughs> โอ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะ สักสิบเปอร์เซ็นต์ละกันนะครับ โอเค มาครับต่อ โอ้ Nether Star ผมโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อมี เอ็น พี ซี ให้เราแลก อ๊บ อ๊บมันจะฆ่าตายไหมเนี่ยเหมือนที่เราเคยเปิดได้ตัวนี้ อ๋อตายครับผม แต่มันไม่ drop หมวกเหมือนนกแก้วนะเสียดายจังเลยอะ แต่ว่าหมวกมันใกล้พังแล้วนะถ้าโดนอะไรตีสักเยอะๆนี่อาจจะแตกได้นะครับผม โอเคโอ้โหไม่ต้องเสี่ยงโชคมีคนเหยียบให้ snowman snowman จะไปช่วยสู้กับโจรใช่ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย what the fuck อุ้ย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  อันนี้มันเป็นแบบ มันเป็น lucky block เนี่ย drop ลงมาโอ้โห หืม ดีนะเนี่ยมีพูดเดี๋ยวนะ snowman มันมันปาม้าตายเลยเหรอ เฮ้ยโหดจังวะ นี่มันปาม้าตายกายอากาศเลยอะ เฮ้ยอย่าฆ่า <laughs> อย่าฆ่าอย่าฆ่า snowman โอ้โห โอ้โอ้โห นี่ขนาดบอสกูนี่ขนาดเขายังไม่ได้สู้กับโจรนะเขาสู้กับ skeleton กูก็แพ้เนี่ย หมวกจะแตก skeleton มีหมวกกับกูเลยเนี่ยโอ้โหมันยิงแรงจังวะ โอ้โห ยิงแรงมากครับทุกคน กูปล่อยผมไปก่อนแล้วกันสู้ไม่ได้เว้ย ของยังไม่ดีไงของยังไม่ดี โหขี้เกียจขึ้นไปเอาอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอเปิดให้ได้อะไรก่อนนะขึ้นเดินไปเอาแล้วกันนะ โอเคครับมาเสี่ยงโชคโอ้โห จะสู้ได้ไหมเนี่ยโจรโอ้ยโจรแม่งเพิ่งเหนียวตะคุกมาแบบแบบ เอ้ย แล้วไหร่แกจะตายเนี่ยฮะเออตายสักที ได้กางเกงมาโอ้โหได้อยู่ได้กางเกงแล้ว ได้แต่ของมังพังมาเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย โอเคอะเช้าก่อน โอ้ย emerald ครับผมทุกคน บวกแล้วรออะไร ชึบโอเค เมื่อกี้กล่องร้อยใช่ไหมเนี่ยเอ้ยกล่องแปดสิบใช่ไหมเนี่ยโอเคนี่กล่องแปดสิบนะ มาดูซิว่ากล่องแปดสิบจะได้อะไรกันนะครับผม โอ้โห ขอบคุณครับนาฬิกา เฮ้ยมันไม่ได้ของอะไรเลยนะนี่ นี่มัน lucky block เวอร์ชันใหม่จริงหรือเปล่านี้ โอเคเสียงโชคละซึบ อะ ไก่นะนะ แค่นี้นะไก่ตัวเดียว drop ไปหรือเปล่าเอ่ยน้องไก่ น้องไก่บอกกู drop แค่ อี เอ็กซ์ พี กูไม่ drop อะไรให้มึงแล้วเออ ไม่พากเสียง <laughs> โอเคมา โอ้โหเสียงโชคบ่อยมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ กำลังจะบอกว่าถ้ามึงเสี่ยงโชคมึงเอาของดีๆมาให้หน่อย นะครับบ่นปุ๊บได้ปั๊บนะฮะ อันนี้ผมจะค่อยขุดแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันช้ากันไปเอาขุดเลยแล้วกันแล้วกัน คลิปมันจะได้ยาวๆหน่อยบ่นไปบ่นไปโอเคไหนๆก็ขุดแล้วนะครับผมนะบ่นหน่อย คือถ้า จากนับจากวันที่ยี่สิบสี่ที่ผมลงคลิปวันนี้นับนะแล้วก็ถึงวันที่สามสิบอะถ้าวันไหนมีคลิปเนี่ยโปรดรู้ไว้ว่า ผมอยู่กรุงเทพนะครับผมนะซึ่ง ถามว่าผมไปทำอะไรนะครับผมไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไปงานทีเจนะครับผม ส่วนถ้าใครอยากเจอผมที่งานทีเจก็มาเจอได้วันที่ยี่สิบแปดนะครับผมนะ น่าจะอยู่ถึงตอนเย็นนะครับผมนะ น่าจะอยู่กับพี่พีไม่ก็พี่ขวัญนะต้องดูก่อนนะครับ นะครับก็บอกประมาณนี้เลยเนาะ ก็ออกเดินทางนี้ครับตอนสี่ทุ่มนี้ครับ ซึ่งเราต้องมาดองคลิปให้รวดเร็วที่สุดนะครับผม เดี๋ยวไม่มีเวลาดองคลิปแล้วก็ไปตัดที่บ้านพี่ขวัญนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะดองทันหรือเปล่านะหกคลิปนะครับนะก็มาบอกแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็บ่นอีกเรื่องนึงนะครับว่า เป็นร้อนในอีกแล้วคือแบบเป็นร้อนในบ่อยมากอะนะไม่รู้เป็นร้อนในเล็กนะหายปุ๊บเป็นปั๊บงงปั๊บเลยกูเนี่ย <laughs> โอเคครับเราบ่นแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป นะครับช่วง ช่วงบ่น โอเคมาโอ้ โอ้โหลบยี่ห้านี่กูรู้อนาคตเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ย skeleton โอ้ย แม่งยิงแรงจังวะ โอ้โห จะสู้กับโจรได้ไหมเนี่ยโจรเอ้ย อือหือโจร โจรนี่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่กากๆนะครับตีสิบห้า ตีแรงมากอุ้ย villager มีอะไรบ้างจ๊ะ โอ้โหความคมสิบไม่มีอ่ะอยากได้อ่ะไม่มีอ่ะเพชรก็ไม่มี รอก่อนรอนี่ก่อนนะ เอ บี ซี ขอหาของมาซื้อก่อนโอ้โหได้เพิ่มมา อ่ะเพิ่มก็เพิ่มอ่ะผมในในเมื่อมันเพิ่มให้ผมผมก็จะเปิดรัวๆแล้วกันนะ เอ้ยเอ้ยดาบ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 ธรรมดาที่มา โอ้ อุ้ยอะไรเนี่ยอ๋อ diamond ครับผม ต่อขึ้นไปเอาแม่งเลยแล้วกัน อึบ อะดึบ อะดึบบ้านรวยหนึ่งเนี่ย <laughs> ต่อด้วย lucky block โอเคครับผมต่อต่อ อึบโอ้ถึงแล้ว diamond ของเรา อึบสีเมื่อกี้ diamond สี่อันนะครับแลกแอปเปิลทองได้ โอเคผมก็จะแลกกับ villager นะครับ เพราะว่าเอากันไว้ก่อนนะ โอเคเราจะได้ประมาณยี่สิบลูกโอเคครับผม ใช้ เอ็ม ซี เป็นประโยชน์อุ้ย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  ยินดี โอ้ my god อ้าววางผิด กำลังจะกินอาหาร อันนี้ได้เลือดมานะ regen สี่สิบวิเหมือนสู้ทันนะครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย lucky block pink legendary โอ้ เยี่ยมไปเลยมันบอกว่าไม่สามารถทำลายเลยนะ คือมีน้องทักเฟซผมบอกว่าอ่าชุดที่มันเขียนว่า N U I N U U N อะไรสักอย่างคือมันแปลว่ามันไม่สามารถทำลายได้นะครับ ยกตัวอย่างก่อนนี้ก็คือมันไม่แตกให้เราก็ใส่นะครับเพราะมันไม่สามารถทำลายได้ เยี่ยมไปเลย เวลาเราเจออะไรแต่เราไม่ต้องกลัวอีกต่อไปเราจะไม่หวั่นไหว โอเคครับผม โอ้กระเด็นกลับสิบ ไว้ก่อนแล้วกันนะมันยังไม่ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ เอ้ยเวอร์ชันใหม่นี่ฝนตกบ่อยๆอือหืออันนี้กล่อง lucky block เพิ่มอีกแล้วว่ะ <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะเจม โอ้เจม เจม drop รองเท้าด้วยนะเนี่ยเจม นี่เราครบเซตแล้วเนี่ยอ๋อเราขาดแค่เสื้อนี่หว่า โอ้ โอเคครับ ตึ๊บตึ๊บ โอ้อะไรวะเนี่ยเห็ด จริงๆอยากเอา lucky block ในกล่องนะแต่มันเยอะไปแล้วอะ อันนี้เริ่มมาใกล้โจรแล้วเสียวโจรแม่งตีอันตรายอันตรายนะโจรโอ้ย อะไรเนี่ย เรือ อ่าอันนี้เป็นอะไรเนี่ย แผนที่ธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก แครอททองคำครับผม เนี่ยรวยเกินกินแทงหลอดใส่ทองคำไม่ใช่ละ อ้าวหัว creeper ใส่ได้เฉย น้องแมวน้องแมว anvil ครับผม ทิ้งไปก่อน เอามา craft สิครับผมรออะไร โอ้วีเจอร์อีกแล้วโอ้โห Pink Lucky Sword กูไม่มี กูไม่มีแล้วกูไม่มีโดบทุบ มีแต่ Nether Star แลกมาแล้วกันนะ เราเราเข้าไปหาธนูทีหลังแล้วกันนะครับ จริงๆเราเจอ skeleton หลายตาแหละอ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อมันคือ pink นะครับใช่หรือเปล่าอ๋อใช่มันคือ lucky block pink ใช่แล้ว แต่มันสร้างเป็นเวอร์ชั่นใหญ่ขึ้นแสดงว่าข้างในไม่มีอะไรนะจอมาขนาดนี้แล้ว โอ้ถือว่าใช้ได้ครับอ่ะตรงนี้มีรู เฮ้ย รูอะไรอ่ะ เฮ้ย เออรูธรรมดาแหละ โอ้ มันไม่น่ามีอะไรนะ โอเคธรรมดาเลยเขาสร้างสวยมากเลยอ่ะ มันมาดูมี texture เนี่ยผมชอบมากเลยอ่ะสวยมาก โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ตีไม่ทัน ปิดแม่งก่อน ตีไม่ทันน่ากลัวโอ้สวัสดี snowman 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 ผมเก็บพวกไอ้นี่ไปไปแลก villager นะพวกเพชรทองอะไรเงี้ย นะครับโอ้ยได้ดาบมา โอ้ได้อยู่เนี่ยทีมดาบไปร่อนไปเลย มันไม่สามารถทำลายใช่ไหมทำลายได้ดาบไม้กู เอ๊บจะเโอ้ได้กรอบมาแล้วครับผม อ่าได้อยู่นะ คำสาปในการสูญหายสาปในการยึดติดอันนี้ก็ไม่สามารถทำลายได้ก็ใส่ อุ้ยโอ้โหมันเพิ่มเลือดได้แล้วด้วยเนี่ย โอ้ เมื่อกี้มีธนูด้วยครับผมนี่ไงธนู โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้า เอาธนูพิเศษไปแดก ธนู lucky block ฮือฮือมึงต้องไปยิงกับนั่นสิไม่ใช่ไปยิงอ่ะนี่ เออ เออเออโอ้โหตาย สู้ไม่ได้ไม่ไหวแล้ว อย่าไปโดนอย่าไปโดนอยู่ไปอยู่กับโจรนะ เมื่อกี้เราเปิดไว้ตรงไหนวะเนี่ยลืมไปเนี่ยทีนี้ เมื่อกี้รองเท้าเหล็กมันเพิ่ม speed แล้ววะดูไม่ทัน เออช่างแม่งเถอะ เอ้เมื่อกี้ผมเปิดไว้ตรงไหนวะ ลืมว่ะ อ๋อ อ๋อจำไม่ได้ <laughs> ช่างมาแล้วกันเนี่ย หรือว่าอยู่แถวนั้นวะ โอเคเปิดต่อแล้วกันนะครับผมเฮ้ยโหแอปเปิล enchant ขอบคุณมากครับ not apple not ขอบคุณมาก ถ้าใครสงสัยว่า not คือใครมันคือคนสร้างเกมครับเผื่อใครไม่รู้เนี่ยครับ โอ้ อะไรเนี่ย ก้าวความแรงโจมตีดาบไม้โชคดีครับผม คือขวานเวอร์ชันไหนแม่งจะแรงกว่าดาบคือผมงงตรงนี้มากเลย ฮีโร่วิลเลเจอร์ โอ้มันคือฮีโร่ของกู โอ้โหของแม่งดีมากแต่ผมไม่มี diamond เว้ยเฮ้ย ผมจะไปหา diamond จากไหนล่ะทีนี้ เสียใจโอ้ยเสียใจ โอ้โหโดย เอ็น พี ซี เราป่ะเนี่ย เอ็น พี ซี ที่กูจะแลกของแต่กลับไม่มี diamond โอ้เจม เจมเนี่ยไม่เหรอเจม โอ้รอบนี้เจม drop ดาบด้วยนะเจม โอ้ก้าวความแรงโจมตีได้อยู่นะเจม โอ้เจมให้หมวกเราด้วยนี่เจม โอ้ย enchant ปะเนี่ยโอ้ได้อยู่นะครับ โอเคทีนี้เราครบเซตแล้วเราเหลือเราไม่เหลือเราไม่เหลืออะไรนี่หว่าครบเซตแล้วเราจะจะบอกว่าหมวกครบแล้วเนี่ยครับ โอเคครับผมยังเหลือเยอะนะ lucky block ยังพอมีลุ้น ไม่มันกากเกินไป ไม่ผ่านไม่ผ่าน อ่อนแอ อ่อนแอจังเลย โอ้นี่ไงได้เพชรแล้ว ไม่รู้ว่า เอ็น พี ซี ตัวนั้นมันตายหาอย่างนะเมื่อกี้แม่ง เกิดเกิดอาการ แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง โอเคฮะขุดขุด diamond ก่อน ขี้เกียจขุดพวกนี้นะเอาเราที่จำเป็นที่พอแลกได้ก่อนเอ้เรามันเจ็ดอันนี่ว่า กดดูว่ามีสิบสี่อัน ไม่พอดีแลกไม่ได้ โอ้ยน้ำแข็ง โอ้ได้ที่ขุดมาผมเก็บมาแล้วกันนะ เผื่อเวลายามแบบขี้เกียจขุดก็จะได้หยิบมันมาขุดอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะพอสู้สูสีกับโจรได้อยู่นะ แต่ว่ารองเท้านี่มันกากมากอะ ไม่ไหวไม่ไหว โอ๊ยตกใจหมด เฮ้ยธนู ธนูธรรมดาไอ้บ้า โอ้ยน้องไก่ เดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าพี่ครับเอาธนูไปบวกได้นะ โอเคครับน้องไม่ต้องบอกพี่บวกให้แล้ว เผื่อมีใครแบบหงุดหงิด <laughs> ทำไมพี่ไม่บวกธนูกูเครียด ทำไมทองเพิ่มไปเรื่อยๆวะเนี่ย ฮะ อ้าวอ๋อทองหมดแล้วเมื่อกี้แม่งทองแม่งเพิ่มสามพัน <laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าจะให้ทองฟรี อ่าได้ธนูมาขอบคุณครับผม อ่าเรากินอาหารก่อน ไปเปิดไกลๆแถวนี้เล็กกว่านะแถวนั้นมันเริ่มแบบตันแล้วโอ้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรครับเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย โอเคเป็นว่ามันยิงกู <laughs> แม่งเยอะไป ผมไม่รู้จักตัวนี้เลยผมไม่เคยเห็นมันด้วย โอ้ อันนี้เราได้ diamond ครบแล้วดิสิบเก้าอัน โอ้ diamond รัวๆเลยเว้ย ของแท้ด้วยว่ะ โอเค iron เก็บมา เดี๋ยวมีน้องว่าทำไมพี่และเพชรมึงเยอะแยะเอ้ยทอเหล็กเยอะแยะไม่บวกวะ อ่ะบวกแล้วครับผม เอา ที เอ็น ที ลงไป อุ้ย แอปเปิล ทำไมมันฟิวแล้วก็ไม่มีตึงบ้างวะมันแค่ฟิวอย่างเดียวสงสัยคนสร้างลืมเติมเอฟเฟกต์ฟิวฟิว ฟิวฟิวโอ้โห ดาวประทึบแรกโอ้โห Amazing Amazing Bacon อันนี้มันไม่ดีเท่าไหร่อ่ะโอ้โห ก่อชุดก่อดีมากเลยกันดีมากเลยมันแทบไม่แตกมันแทบไม่ลด damage นะผมว่า แบบกันดีมาก เอ้ยอะไรเนี่ย แค่เนี้ยตกใจหมดเอ้ยน้องค้างคาว อึ๊บมึงก็ตียากเหลือเกินเนี่ยเออไม่ drop ของให้กูด้วย ดีจังเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวธนูนี้จะโหดกว่าหรือเปล่า ใช่ครับมันโหดกว่าลักกี้เอ้ยมันโหดกว่าธนูของอันเก่า โอ้ ดีอะเนี่ยแต่มันแค่เพิ่ม speed หรือเปล่ามันอันนี้มันดีกว่า เอ้ยอันนี้มันดีกว่าดิเออไหนดีกว่าช่างไม่ ไม่ <laughs> รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าไหนเอฟเฟกต์เยอะนั้นดีกว่านะครับ โอเคครับผม ปึ๊บ อันนี้น่าจะไฟมานะจุดไฟ โอ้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  โอ้แอปเปิลโอ้แอปเปิลยังชาร์จอีกแล้วว่ะ สองลูกแล้วไหม ออกไปก่อนนอกจะมีทอง ช่างมาแล้วกัน เอ้ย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  โอเค ไปแล้ว อันนี้บวกครับผม ของดีมากเลยบวก โอเคครับเราเหลือสิบแปดกล่องนะครับ อันนี้เป็นรีรันเนี่ยโอ้ยโอ้โหมีเสียงด้วย เสียงกระต่ายนักฆ่าเพิ่งเคยได้ยินเสียงกระต่ายร้องใน Minecraft เหมือนกัน คือเล่นแต่เวอร์ชั่นเก่าไง เอาเป็นว่าเอาพูดง่ายๆคือไม่เคยเล่น Minecraft เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ Minecraft บ่อยนะครับแค่ Minecraft บ่อยแต่ไม่รู้อะไรคือเหี้ยเนี่ย เออ เออ โอ้โอ้แรงแรงมันมันสะท้อนกลับอ่ะ ตายแล้ว มาร้องใช่ไหมไปเลยแม่มดไอพ่อมดชอบติดเรียกแม่มด จริงๆมันเป็น พ่อมดนะครับ อ๋อ โอเคครับเราเหลือเก้ากล่องสุดท้ายนะครับอุ๊ยแมกมา แมกมาแมกมา แมกมาแมกมา ตัวเล็กแค่นี้ทำเป็นซ่าอัพ ทุกคนเนี่ยขวานมันพังอ่ะ เรายังมีดาบ diamond อยู่นะไม่เป็นไร ขวานพัง ลืมไปว่าขวานทองมันพังเร็ว ตีเล่นซะพังเลยแล้วจะมีคอมเมนต์ว่าพี่ครับโง่จังเลย เมนแบบนี้ผมหน้าแบนมากเลยนะครับเนี่ย ผมไม่ผมลืมดูไงมูละเมอ คำสาปสูญหายอะไรมันวะเนี่ย มีแต่คำสาปคำสาปโอ้ epic lucky sword เอ้ย lucky bow นั่นมันซอฟมันดาบเอ้ยหนึ่งพันเนี่ย ถ้ายิงแล้วดาบตีสักประมาณ แป๊บนึงอ่ะน่าจะตายแล้วเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันพั่วมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหเลยมากเลยอ่ะ โอเคครับเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปจัดของแล้วไปเจอกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับตอนนี้ผมพร้อมที่จะสู้ไปขึ้นสู้กับโจแล้วนะผมนะมีอะไรบอกก่อนอย่างหนึ่งนะครับว่า ชุดเกราะมันถอดออกไม่ได้นะเพราะมันติดคำสาปแห่งการยึดติดนะครับ จริงๆผมจะใส่นี่ไปแต่มันใส่ไม่ได้นะครับนะ เผื่อน้องแบบว่าทำไมพี่ไม่ใส่อ่าพวกชุดเกราะ diamond เนาะ มันใส่ไม่ได้ครับผมนี่มัน <laughs> มันถอดออกไม่ได้ <laughs> แต่หมวกมันถอดออกได้นะครับ โอเคไม่เป็นไรครับผมนะโอเคก็พอได้จะสู้ได้อยู่นะครับ โอเคผมพร้อมแล้วครับ โอเคกินแล้วไปสู้กันเลย เพื่อ diamond ของเรา จริงๆถ้าแอบไปขโมย diamond ของลุงตำรวจนี่อาจจะได้ขอเยอะเลย หวัดดีโจร มาสู้กันเลยดีกว่าอันน่าหวัดน้าไงว่าไงครับผมไม่สะกิดเลยนะโจรโอ้โห ลดไปสามดวงโอ้โห ลดไปเยอะมากครับพี่โจรครับผมพี่โจรพี่โจรตีผมก่อน โอ้โหเรียบร้อยครับผมพี่โจรกูได้สมอลเล่แล้วธนูนัดเดียวตายเลยครับ คือแบบธนูมันแรงมากไงมันสามพันไงเอ้ยมันพันสามอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอพี่โจรเกิดอีกรอบนึงก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะลองเอาดาบตีนะครับ อ่าทิ้งดาบไปแล้ว โอเครอพี่โจรเกิดกันนะฮะโอเคพี่โจรเกิดละมาเดี๋ยวเราจะมาลองดาบธรรมดาสู้กับพี่โจรดูนะฮะตอนนี้เราได้ diamond จากพี่ตำรวจแล้วนะครับ พี่ตำรวจพร้อมโอ๊ะ อุ้ยอ้าว พี่โจรกูตายเออเออเออ เออเออ ชึบชึบชอบเสียงฟันเวอร์ชันใหม่มากฟิบฟิบโอ้จะตายแล้วค่ะ พี่โจรค่ะใจเย็นนะคะ ตายยากเหลือเกินวะเนี่ย ต้องน่าจะตีแบบโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตาย เอาเป็นว่าถ้าเราไม่ใช้ธนูไอ้นั่นเนี่ยเราก็อาจจะแพ้พี่โจรได้นะครับผมนะไม่เป็นไรมากตอนนี้ชนะแล้วนะครับโอเค ยังไงสำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะกันนะครับผมขอบคุณมากนะพี่ตำรวจผมจะรวยไปด้วยกันผมจะรวยแล้วพี่ตำรวจโอเคไปเลยนะครับ พากเสียงไม่ได้แล้วลืมเสียงแล้วพี่ตำรวจ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกันไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> นี่ไปไปเลยไปไปเลยรวยเกินรวยเกินโอ้ไปแล้วครับบ๊ายบาย